ปาดฝนยางแห้งเลย อู้ นี่เตล่ะ ฝนตกยางแรงเลยบัด ฝน สู้ๆไอ้พ่อย มาซอยพ่นอยู่มดมือมานี่ ไอ้ซักหนีป้าแล้ว ฝนตกเสยค่ะพี่น้อง
ถ่ายคลิปอยู่
อืม ปาด เฮ็ดผู้เดียวนี่เหรอ ปาโท
เดี๋ยวละ
หาคนเฮ็ดน้ำตัว
นั่นนั่นนั่น
มันเลือก เกือบเดือนนิดนึง อ่าเบิ่งผู้บ่าวโลกาฮ้อนๆค่ะพี่น้องมื้อนะ บ่ได้สิฝนตกบาดนี้เพราะว่าฝนตกเพราะว่าหนาว
ตกหนาวเนาะ
เอออันนี้ก็ว่าฮ้อนจักเอาอีหยังดอก
ฮ้อน
ปอน้ำก็ยังฮ้อนเลย
เออเดือดเผามัน
เบิ่งสุดข่อยบัดนี้ปาดฮ้อนไหม น้ำได้ฮ้อนได้บ่แม่นว่าโลกาฮ้อนเด้ เบิ่งไอ้ป่วยโลกา ผู้บ่าวโสดข่อยโลกา ใส่น้อไอ้ซักนี่หายไปใส่น้อตะหนูตะเป็ดนี่ บ่มาซอยหมู่เนี่ยบ่บ่นะ หมู่กำลังเฮ็ดงานคึกคักอยู่
จะนอนเพิ่งมาไอ้สัตว์
เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
ลืมไปถอดไว้เฮือนแล้วก็ลืมใส่เลย
อ้าวให้หนูไปเอาปะหรือไปเอาเอง
บ่ บ่เป็นหยังดอก
หนูมีเสื้อแขนยาวอยู่เอาไหม
นี่ล่ะ บ่บ่
นะมันสีดำเด้
อืม
มันสีขี้ไล่ได้อ้าย
เดี๋ยวแล่นเอาอะไรทันเข้าเดียว
บ่อัน เอาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยว
บ่บ่
หนูมีอยู่สองตัวพะนะเอามาอยู่
เสื้อใส่ลกมื้อเช้าไปถอดไว้ฉันลืมเดี๋ยวแล่นไปเบาเขาเดียว
โอ้ลืมหน้าลืมหลังเถ่าแล้ว เว้ย พะนะ หน้ากากย่างดีพ่อเอาเลยรอ
ถ่ายอยู่นี่เด้อ
โอ้ยสินี้ป้าอีดอก ก็ถ่ายอยู่นี่นะ สิได้งานพวกนี้ลืมหน้าลืมหลังแล้วไปเอา <laughs> ไปเอาอุปกรณ์ขึ้นมา ผู้เฒ่าอันสิละ ปานนั้นจะได้เมีย ลืมหน้าลืมหลังอยู่ คือสิได้ดอก ถ้าไอ้ซักก็บ่เห็น อยากไปสิได้ดอก ทุกคนต่างทำงานกันหมด มามามาลกกัน ฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อกดโทรศัพท์อยู่แล้วล่ะ ใส่เพิ่นมาง่ายแฮงโอ้ยแม่นบ่เหรอ เออก็ง่ายอยู่เด้ล่ะ มามามาลกกาก่อน เจ้าของหน้าเรื่องนั่นเรื่องนี่ฟ้าวเด้อ ว้ายสวยเลยเร็วเร็ว เออมันก็ง่ายอยู่ดอก อะไรวะ นี่แหละมามามา เออมันง่ายอยู่ดอกเออแป๊บเดียวนี่ ถ้าจะกดโทรศัพท์หาผู้สาวติ๊กติ๊กติ๊กอยู่พยังสิอยู่นี่ น้องบ่ซอยเด้อ อืมง่ายอยู่ กล้าเพิ่นหวานหมูเลยเพิ่นว่า อ๋อหวานก็หวานอ่ะ โอ้ อืมเขาทาอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีน้ำนี่มันสิเปื้อนจักหน่อย โอ้ย โอ้ยล่ะ โอ้ย เนาะ นี่ไง โอ้พระเจ้า เขาท่าเลย อู้ ใช่ เดี๋ยว พอไอ้ซักมาแล้วไอ้ซักมาแล้ว ปุ่น สองเบาย่างมาคนละฟังปุ่นไอ้โป้ยปุ่นไอ้ซัก เอาเด้อพูละทางนะค่ะ ปุ่นเสือสีแดง กลางแจงจังปาง <laughs> เขาได้ไปสองมัดเลยเด้อย่างวนอยู่นั่นละ มัดละสิบบาทได้จ่ายหนูมันนี่ บ่ได้สิบบาทบ่ได้ได้ ปุ่นไอ้ซัก
พ่อใหญ่นัวทุ่มบ่อัน
บ้า
มัดละยี่สิบบาท
โอ้มาละยี่สิบบาท เขาบ่จ่ายดอกมาละสิบนะ
เห็นบ่ม่วงดอกมันอ่ะ
เออมาว่ะย่านปวดท้อง
ก็จะเอาให้มากินนี่หิว
เออ นี่ได้ไว้นี่แหละเดี๋ยวจะกินยามจะกิน นี่ไว้นี่แหละ นี่แหละเอาตรงนี้ก่อนหั่นละมันง่ายขึ้นยังนี่
จังบ่ฮ้อนเนาะ
จึกจักจึกจักว่าสัน มามาเบิ่งสองบาวเด้อ มาให้กำลังใจนี่ เออง่ายปะล่ะ
โอ้ยเตี้ยนี่ ไม่หยังงัวคืองามแต่หมองนี่งัว
อ้าว มาละติโลด
งามแต่พวกนี้
ง่ายอยู่เด้หนูว่าไอ้
อืมว่าไง
นี่เบิ้งหนูลกนี่เบิ้งตัวอย่างนี่
บ่เอาน้องมากินหมูนวดเดี๋ยวนี้
เห็นบ่นี่
น้ำเด้
นี่ ต้องให้สอนมาซักสอนบ่ ฮะต้องให้หนูสอนบ่
ครับ
นี่ยังก็ให้สอนเว้ยเนาะ
มีบางเรื่องที่บ่ให้สอนมาดาม
บ่บ่ต้องสอนคือหยัง
เรื่องหยังหมวยสอน
เออเรื่องหยังต้องให้สอนเบิ่งแล้วสอนสุเรื่องกันเลย
<laughs> บ่ผ่านจักเรื่องบ่
บ่ผ่าน
นี่อยู่ที่บ่ให้สอน
บ่
คือการกินข้าวนี่บ่ให้สอนครับ
บ้า นึกว่าหยังดอก
การกินข้าวการอาบน้ำหมดนี่บ่ต้องสอนน้ำ
มา แป๊บเดียวดอก นี่โลกามันบ่ได้ยากดอก มันต้องใช้ความอดทนอย่างเดียว
โอ้ย เบิ่งแน่นี่
มันบ่มีน้ำเว้ย
เป็ดเบิดอันนี้โอ้ย นัว ตัวนั้นนะมึงบ่ได้รู้มึงง่ายคือหยังนี่
ก็เหยียนนี่ช่วงเลย
เมื่อไรเด้อบาทนี่
ไม่เหยียน
พวกนี้หยัง
เมื่อไรเด้อไอ้
ลกลกมันเดียวเมื่อไรจะ
เฮ้ย
คือนัวเป็นหยังคือพวก
พวกว่าของบ่ให้ให้มา
อีหลีแล้วนี่ว่าอีหลีแล้วนี่
บอกทีหลังมันต้องให้มานะก็ได้
เมื่อก่อน
ผมว่าเนาะอย่าไปซ่านะโอ้นะ
ไปกันเด้อ
ครับ คือจะไปไว้เถอะมาดาม
เอาก็ว่าบอกกับเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆเนาะ
โอ้ยจะมาลบซอยเฮ็ดจังซี่มาดามไปแล้ว
เอา ก็ได้ตัวแทนแล้วเด้อนะ <laughs> เอาต้องเที่ยวอัน ต้องเที่ยวไปอันเตะอยู่เนี่ยนะ
มันบ่มีน้ำ
โอ้มันบ่มีน้ำพะนะ
มองหันง่ายๆครับมาดาม
ไปไปเอาอยู่พูดน่ะสินะ
ครับ
อืมตัวใดมันง่ายนะ
มันฮ้อนอยู่ ไปรถไฟบ่ฮ้อน
มันฮ้อนเจ้าเฮ็ดรถเจ้าฮ้อนน่ะ
มันง่ายเลยอยู่มองหันเลย
เออล่ะตัวใดง่ายเฮ็ดรถล่ะ
เป็นยังบ่ฮ้อน
ตัวยากๆให้หนูนี่ล่ะ
มาดามผมว่าง่ายอยู่ครับ
<laughs> โอ้ โอเคหนูบ่มีปัญหา บ่เลยนี่สิดอกอยู่ฮอดพุ่นน่ะสามทุ่มพอ
อยู่หัวเท่าตัวมาดามอยู่ผู้เดียวแล้วก็
สิเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเบิ่งหนูเป็นตัวอย่างนี่เห็นบ่นี่ ไอ้สยุกับบ่ซ้ำหนู
อ๋อ อัน
เดี๋ยวกล้องไว้ไทยไปเตะด้า
น้ำ น้ำไม่ยังบัดนี้น้ำ อันนี้น้ำมูเวนน้ำต้มกาแฟน้ำต้มไก่นี่
อืมน่าสนใจ
น้ำลวกไก่นี่ โว้
ต้มรส
คือขนาดเท่นี่
เฮ็ดไว้เด้อชุบชับชุบชับหนูน่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อนอดีบาดนี่
ได้ห้าสิบมัดกับเมื่อ โอ้ย
สู้สู้ มาดาม
เออได้ได้เช้ามัดหนูจังเมื่อดอก
ครับ
ได้อันไอซียู จะบาทว่าเช้ามัด
ถ้ามัดก็
สองร้อย
สองร้อย
ฮะ
สองร้อย
สองร้อย
เต้นไปก่อน
เส้นหัว
<laughs>
เป็นไว้ก่อน
เส้นไว้ก่อนซะนะ กำลังว่าสิจ่ายมาลวงหน้าว่าสันไปช่วยเส้นมาสันอีก
เป็นไว้ก่อน
เนี่ย ไอซียูไปสู้หนูวะ
เงียนอยู่
เฮ็ดหยังก็ไปสู้หนูพออย่างรู้
เป็นไว้ก่อนแม่สอนไว้เนี่ย
นั่งดำหน้าได้สูสี
เออสู้สิ หนูบ่เร่งฝีมือซื่อๆดอก เบิ่งอาจักเบิ่งอาจักมันก็เป็นปานนั่นตัว
อะไรครับ
สร้างว่าแท้
บ่เป็นครับมาดามต้องสอนโลกาเลยครับ
ก็ได้สอนลูกกา ลูกกาก็ต้องมาสอนบัดนี้ อุกอังได้ลูกเศร้าหน้า มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งไอ้ซักลูกกาก็ ลูกเฮไว้เด้อ ถ้างั้นบ่ให้กินข้าวได้ มาเบิ่ง
ถือว่าง่าย
เออ
คือเที่ยวนี่ครับมาดาม เพราะมันมันอยู่มันจากโปด
บ่แต่มันฮ้อนน้ำมันฮ้อน
ฮ้อนครับอยู่นี่แต่ว่ามัน มันก็บ่คันอยู่หึงไปมันก็เศร้าฮ้อนนะครับมาดาม
โอ้ นี่บ่
นี่ไงครับ
อ่ะต่อ อย่าหยุด
ผู้ใดยังมือแรงนี่เอากาบเอาเอาไปวาน
เบิ่งเบิ่ง
เอาปุ๋ย
เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นนั่น โอ้ย เด้อเบิ่งหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ จะสิ
ครับ
นี่เห็นบ่
มันขาดเบิดเลยครับมาดามแบบนั้น
บ่ขาดจะใจบ่เห็นขาดเลยนี่เห็นบ่นี่ตรงใดขาด นี่ขาดตรงใดคะมีอันเดียวนี่
ครับ
มันก็ต้องมีบ้าง ต้องโชว์อ่ะ นี่ เวลาเขาเฮ็ดอ่ะ ลูกชาวนาอย่างเรา
อันเมื่อกี้นี่อัน ทีมงานกำลังเมื่อที่ครับ
อะไรนะ บ่
เต็มอยู่เฮือนผมนั่น
อ๋อ
ทีมงานพ่อใหญ่หนูกับช่างเป็ด
บ่
ครับ
เห็นบ่หนูเฮ็ดเอาตามแบบที่หนูเฮ็ด
ครับมาดามบ่ได้เตะบ่ครับ
เตะทีหลังก็ได้
เตะค่อยๆ
กูเตะไอ้เจ้าของหน้าเตะเอารถเขาได้เศร้ามาเท่ากับมือตัว
อย่างหนักไม่กล้าเลย เตะแห้งบ่ได้ได้ถึงมาดาม
โอ้โหชุบชับชุบชับเลย
ครับ พอตัวแรงพอสิได้ไป
ไปใส่
ไปหารถอีก ไปนั่งรถเขาอีกเพราะว่ามือมือ ไปช่วง สวยๆมันมันเขาบ่พอบ่มีคนอยู่ หารถ
โอเคนะคะ
เขารถมาไถนา
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ ล่มละ เฮ็ดโลดเจ้า ก็จะไปต่อคลิปก่อน